เออ มันแรงเยอะมาก แน่ใจเหรอว่าหิวจริงๆอ่ะ
ก็นี่มันแองไคโลซอรัสไม่เหมือนใครบางคน
ฮะ ฉันยังไม่ยอมแพ้หรอก
แต่ตอนนี้เราไม่มีวิธีอื่นแล้วนะ
เออ ไม่จริง เรายังมีอาวุธลับเหลืออยู่นะ
เอาอา
ฮ่าเรื่องหลอกล่อเป้าหมายต้องยกให้นายจริงๆวูดดี้
ฉันไม่ได้อยากจะเก่งเรื่องแบบนี้หรอกนะ
เราใกล้จะถึงแล้วนะ โถเอ้ยเกือบสำเร็จอยู่แล้วเชียว
ทำยังไงดีมันกำลังจะไปแล้วนะ
ไม่ได้ห้ามปล่อยมันไป
ถ้าเป็นแบบนี้เราจะโดนเบี่ยงแบบเดิมอีก
เฮ้ เฮ้ ฮะ โดนเหวี่ยงเหรอเอ้ยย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 ใช่แล้วปล่อยให้มันเหวี่ยงเราได้เลย
ฮะ นี่จีจีจะทำอะไรของนาย
ฮะ
เฮ้ย
เอาละได้เวลาโชว์ฝีมือแล้ว เออเอ้ย
เอ้ ย
โอ้ยมันกินอย่างมีความสุขแบบนี้ก็คุ้มค่าที่ทนหิวแล้วล่ะเฮ้อ
โอเคคราวนี้ฉันจะยกโทษให้เพราะถือว่านายทำดี
บันทึกข้อมูลแองไคโลซอรัสเสร็จสมบูรณ์แล้ว
ว้าวฟิเด
ฟิเดลเอ้ย
ล เร็วเข้ารีบไปช่วยฟิเดลเร็ว
เออเฮ้ยเฮ้ยไปช่วยฟิเดลก่อน
ยานกู้ภัย
ยานกู้ภัยเออ
ยานกู้ภัย
ยานก็พังซะแล้ว
ฮะ เออทำยังไงกันดีทำยังไงกันดี
เรียกรถบรรทุกคันอื่นมา
ไม่มีฟิเดลจะเรียกได้ยังไง
จริงด้วยงั้นทำยังไงดีอะทำยังไงกันดีล่ะ